เหลือร้อย
เฮ้ยจะ1 นาทีแล้วนะจะ1 นาทีแล้วนะ
อยู่ไหนวะ
1 นาทีแล้วนะ โอ้
เฮ้ยดิวฆ่าบิวปี้แล้ว
ฮะ
3, 2, 1.
เริ่ม
Go!
เอาว่าเนียนเนียนท็อปเนียนเนียนโอ้โหมาแล้วมาแล้ว กดโคโดด้วยโอ้โหโอ้โห
โดน
โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับจะเป็นคอนเทนต์ หลักสูตรลินคอนที่เราฝึกกันนะครับผมแต่ว่าวันนี้จะเอามาเป็นคอนเทนต์นะก็คือวันนี้นะครับผมจะให้น้องๆเนี่ยนักแข่งนะครับแล้วก็มีพี่บิ๊กหนึ่งคนพี่บิ๊กอยากร่วมสนุกด้วยนะครับผมก็คือ จะให้น้องๆเนี่ย5 คน6 คนนะครับ1คนน่ะต้องไปเล่นในบ้าน3 ชั้นตรงบ้านที่เป็นหอนาฬิกานะครับผมแล้วก็อีก5 คนเนี่ยปาระเบิดโดยที่ห้ามกดนับวิปาคือปาไปเลยนะครับส่วนคนที่อยู่ในบ้านนะครับต้องหลบระเบิดของ5 คนที่ปาระเบิดเข้ามานะครับผมสามารถกดโคโน่ได้นะครับ ส่วนด้านล่างห้ามกดระเบิดเป็นนับเป็นวินะครับเพราะว่ามันจะ ได้เปรียบเกินไปนะครับส่วนคนที่ตายก็ผลัดลงมาเป็นคนปาระเบิดแทนนะครับแล้วก็คนที่ยังไม่ได้ ขึ้นไปหลบระเบิดเนี่ยก็ขึ้นไปทีละคนนะฮะใครหลบระเบิดได้นานที่สุดนะครับวันนี้ผมมี เติมเพชรให้นะฮะ 3,698 เพชรนะครับผม คนที่ หลบระเบิดได้นานที่สุดนะครับผม เดี๋ยว เราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับผมไป เดี๋ยวไอ้บิวปี้คนแรกเลย มาช้า
โดนเน้นแน่บิวปี้
ถ้าเรานานเอามัน2 วิพอให้มันอยู่แค่2 วิอ่ะ
เอ้ยคือวิพอมั้งพี่ผมว่า
ต้องเอาออกเงินอ่ะ
เราปาคนละต่างเลยนะเว้ยปาคนละต่างเลยนะ
เฮ้ยมึงอย่าไปทัดแขนกันดิโอ้ แขนจะทำไมต่างคนต่างปาไปดิโอ้โห
พี่บิวเอ้ยพี่ก็
เกาะ
เก็บอัตโนมัติสิ
ถอดออก
อัตโนมัติออกสิ
ถอดทิ้งเลย
ทิ้งระเบิดให้8 ลูกเนี่ยทิ้งระเบิดให้8 ลูกหน้าบ้าน
มาเร็วเร็ว
เร็ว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 อยากฆ่าแล้ว
อาจจะเล่นพร้อมแล้ว พี่บิ๊กพี่บิ๊กกำลังจะพร้อม
เฮ้ยออกไปโหลจะโยนถังแดงระเบิดนี่
พร้อม
ออกไปหน่อยเอาถังแดงให้ระเบิดโหลออกไปออกไปออกไปอย่าเข้ามาใกล้
ตรงเนี้ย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 
อย่าเข้ามาใกล้ฮัลโหลอย่าเข้ามาใกล้โยนระเบิด
เคลียร์ถังแดงก่อนเร็ว
โอเค
เด้ออยู่ไหนวะอยู่ไหนกันวะ เอ้าอยู่ไหนกันอ่ะ
โอเคไปมาวางตำแหน่ง ทีมปลาพร้อมยัง
พร้อมพี่
พร้อมนะทีมปลาพร้อมนะไอทีมหลบพร้อมยัง
พร้อม
ทีมหลบถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่งดิ ทีมหลบให้ทีมหลบนับ3 2 1
2 1
เริ่มเลยจับเวลาแล้ว
เฮ้ยเฮียสักพักโดนกูดู
จับเวลาแล้วนะครับ6 วิ6 วิหาให้เจอหาให้เจอ
เฮ้ยเราไอ้ยาเราโดนอ่ะ
มีใครโดนเลยเหรอ
อยู่ไหน
ปลาโดนเลยเหรอ
ไม่เป็นโดนเลยวะ
มันอยู่ชั้นหนึ่งปะเนี่ย
โดนได้ไงวะ
เฮ้ยระเบิดระเบิด
แล้วระเบิดใครเด้งมาวะเมื่อกี้
ฆ่าเพื่อนตายหรือฆ่าตัวเองตายโดนหัก5 วินะ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
เฮียอยู่ชั้นหนึ่งเฮียอยู่ชั้นหนึ่งเฮียอยู่ชั้นหนึ่งคือชั้นสามแล้วคือชั้นสามแล้ว เอ้า
ไอ้ดิว
ดิวฆ่าไอ้ต๊อบ
เอาเฮ้ยบิวปี้จะตายบิวปี้เล่นเฮ้ยไม่มี
เฮ้ยอย่าฆ่ากันเองดิ
เฮ้ยบิวปี้จะตายแล้วโหลบิวปี้จะตายบิวปี้เลือดเหลือร้อยโหล บิวปี้เลือดเหลือร้อยฮัลโหลบิวปี้เลือดเหลือร้อย
เฮ้ยจะ1 นาทีแล้วนะจะ1 นาทีแล้วนะ
อยู่ไหนวะ
1 นาทีแล้วนะ โอ้
เฮ้ยดิวฆ่าบิวปี้แล้ว
1 นาที1 นาที3 วิ1 นาที3 วิ
โอเค
บิวปี้
ใครฆ่าผมมาเมื่อกี้โดนสักคะแนนเลย
ไอเดียวปลาโดนดอกตาย
ไอ้อยู่ที่2คิวมึงฆ่าใครมามึงไม่ต้องมา
เออเดี๋ยวดูก่อน
ไม่
อ๋อฆ่าบิวปี้ด้วยใช่ไหม
พี่ต๊อบอะพี่ต๊อบอะเขาเดินมาใกล้เองอะผมโยนเข้าไปอะ
ให้กูอยู่ฝั่งนู้นไอ้ดิวไอ้เหี้ย
มึงก็ปาเข้าข้างในดิต้องปาเข้าข้างในดิ
ดิวพี่
ปลาข้างในพี่ปลาข้างใน
ไม่ได้ตามกฎโดน
อยู่ฝั่งนู้น
โดนหัก5 วิโดนหัก5 วิแต่เองได้บิวปี้มา3 วิอ่ะเหลือ2เองโดนหัก2
อะไรครับนี่พี่ต๊อบเอ้ย
ลงหอรายการเลยนะ
อยากตายจังเลยเว้ยเฮ้ยอยากตายสัก10 วิอะไรเงี้ย
ใครไปชั้นกลางเดี๋ยวผมชั้นล่างให้
เฮ้ยอยากฆ่าใครอีกนะอยากฆ่าใครอีกนะขี้เกียจสร้างห้องใหม่เขาจะเป้า3,698 เพชรจะเป็นของใครนี่คือรอบที่2ของบักดิวนะเมื่อกี้ต้องรีห้องเพราะว่ามันฆ่าสต็อป แล้วก็โดนหักไปแล้ว5 วิ
แมนมันมัว
ฆ่าผมก็หักอีก5 วิ
3,698 เพชรนะครับเราจะให้พี่บิ๊กเป็นคนจ่ายนะครับผม
โอ้โห3,000มันน้อยเกินระดับผมเขาแจกกันเป็นล้าน
โอเคพูดแล้วพี่โอ๊ค
อะไรห้ามใส่เกาะเหรอใช่ไหม
ห้ามเดี๋ยวกูดูพี่เช็คก่อนพี่เช็คก่อน ดิวเช็ค
อะไรคือเลยอะไร อะไรอะไร
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมยัง
หนึ่ง
เดี๋ยวเพิ่งเคลียร์เพิ่งเคลียร์ถังระเบิดก่อนเคลียร์ถังระเบิดก่อน
เฮ้ยหลบหลบหลบหน่อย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 
เคลียร์ถังระเบิดก่อน
เอ้าระเบิดโดน ระเบิดโดน
แป๊บนึงเอาพันยาให้พันยาก่อน
น้ำยาก่อน
ไอ้เปล่า ห้ามกดวินะห้ามกดวินะ
ได้ไงอยากโดน10 วิดิวโดนไปสกิดแล้วนะลูกนึงนะ
เค้กดูเลือดผมเค้ก
ฮะ
ไอ้หมวกฟ้าต่อยผมดู คนนี้เขาต่อยผม
เฮ้ยเก่งอะดิเฮ้ย
หักคะแนน
ยางเอายาง
เช็คเลือดตัวเองนะไม่สร้างแล้วนะ แป๊บนึงแป๊บนึง
เออฮ่าโอ้ยเฮียไม่ยืนรอขนาด
ใช่ป่ะนับดิ
อ่านพร้อมนะ กดนะฮะ1 วิผ่านไปครับ
ไอ้เหี้ยแม่งคือกูตายก็ได้ไอ้เหี้ย อย่างนี้ไอ้จัดเด้อควร
จะขึ้นตายเนี่ย
โอ้โห ไม่ดีอย่างนี้กูตายแล้วกูไม่เล่นแล้วแม่งเอ้ยอยากตายจังเลยเว้ยเฮ้ยอยากตายสัก10 วิอะไรเงี้ย
17 วิ17 วิ
วิเวลาดิว10 วิ
นึกว่าจะเก่งโอ้ยนึกว่าจะเก่ง
โอ้ยไหวเลย มานั่งคู่มานั่งข้างระเบิดเลยกี้เนี่ย
ใคร
Three, two,
2 1
one,
รอดจาก go
กี่
หรอกบอกให้
มา เอา
พี่ปาประตูกลางชั้น3เลยดิ
เฮ้ย5 วิแล้วเฮ้ยตึงว่ะ ตึงว่ะเอาหาไม่เจอด้วย
ระเบิดใครข้ามมาหาผม
ตายไหมตายไหมเฮ้ยเฮ้ยมันนานนะมันนานนะ มันนานนะมันนานนะ
ห้องกลางห้องกลาง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเกิดโดนระเบิดใครวะ
เฮ้ยเฮ้ย30 วิแล้ว30 วิแล้วไอ้บิว
ไอ้บิ๊กตายซะดิเฮ้ย
30 วิแล้วเฮ้ย เฮ้ยเกือบโดนเกือบโดนเกือบโดน นิดนึงอีกนิดนึง นิดนึง
มาโดนเดี๋ยวนี้
อีกนิดนึง40 วิ เฮ้ย ข้างๆเลยเฮ้ยมันผิวอ่ะไอ้นี่มันผิวอ่ะมันหลบระเบิดผิวอ่ะ
ไอ้หลบระเบิด
50 วิเฮ้ยสงสัยเราจะได้แชมป์ละ สงสัยเราได้แชมป์ละ
แม่ง
มันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยตึงจัดตึงจัดตึงจัด
อยู่ไหนอ่ะ
1 นาที 3 วิเฮ้ยขึ้นเป็นที่1แล้ว
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
เกือบโดน โอ้1 นาที 10 วิแล้ว
มันนับผมเหรอโอ้
ยหน่อยเฮ้ย
นำได้ไงอ่ะโอ้
มา
คนมันน้อยคนมันน้อยหัก5 วิพี่คนมันน้อย
ต่อไปท็อปนะ
Three, two,
2
one,
เริ่ม
go!
เอาว่า เอาว่าเนียนเนียนท็อปเนียนเนียนโอ้โหมาแล้วมาแล้ว กดโคโดด้วยโอ้โหโอ้โห
โดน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 หนักโดนหนักอยู่
โอ้โห19 วิ ไม่ ถ้ากดโคโน่มันจะเห็นเว้ย ต้องกดโคโน่มันจะเห็นเว้ย ใครฆ่าเมื่อกี้เนี่ยไปเลย stop stop 19 วิ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมยังพร้อมยัง
พี่บิวอยู่ไหนอะ
บิวพร้อมแล้วบิวพร้อมแล้ว ดีวายพร้อมแล้ว ครับโอเค ดาเลนนับ1 ถึง 3เลย
3 2 1
ไปเริ่มมานะ
Go!
ไอ้มิกปาเท่าไหร่อะ ไอ้ดิวจะไล่ต่อยกูทำไมไอ้วี
เฮ้ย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 พวกเองยิ่งแกล้งกันมันยิ่งได้คะแนนเยอะนะ
เอาก็เขาแกล้งเอ้า พี่บิ๊กลองระเบิด
ระเบิดใครทะลุมาทางนี้
เฮ้ย18วิแล้ว18วิแล้วเฮ้ยโอ้โห
ห้องกลางห้องกลางบน
เฮ้ยรู้อ่ะรู้แล้วรู้แล้ว
นี่มีห้องกลางมีห้องกลางมิกปาห้องกลางกูปาห้องซ้ายให้มิก
เฮ้ยเฮ้ย30วิแล้วนะ
พี่บิ๊กระวังระเบิด
30วิแล้วนะ30วิแล้ว
ไม่ดูระเบิดใส่วันโดน
แม่งมีคนปาระเบิดใส่ผมเนี่ย
เฮ้ย
ตายแล้ว
เอาว่ะ เอาว่ะเก้าอี้เดียวเก้าอี้เดียวแบบเฮ้ยโหดู step ในการหลบระเบิดของดาเลนแม่ไม่มีใครทำ เรียบร้อย จบไปที่ อุ้ยฮะอีกแค่10วิเอง
เกือบหมดน่ะ
56วินะครับ
พี่บิวโยนเมื่อกี้
เกือบตายกูโดนระเบิดใครไม่รู้
กูวะ
56วิ
ระเบิดไอ้เหี้ยมิกเน่เลยกูว่า
ไม่รู้ระเบิด
มีคนจะลอบปงพระชนผมเว้ย
เหลือ80ไอ้เหี้ยมิกมึงอ่ะ
เหลือใครพี่
ใครแล้วพี่บิ๊กป่ะ
เหลือผมเฮ้ยไอตัวตึงแม่งคนสุดท้ายว่ะฆ่าใครไม่ได้เลยกูเนี่ย
ตาพี่บิ๊กละ
ไม่พร้อมเลยนะไม่พร้อมไม่พร้อมเลย
เอาไหมน่ะ
เดี๋ยว
บิวฟังเสียง
นับ
ใครมันสรรหา
ผมกดนี้ก่อนกดนี้แป๊บเดียว
เก้าอี้เดียวแบบได้แบบคะแนนโคตรเยอะเอาจริง เอาเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
3 2
มาเลย
ผมชั้นสามผมชั้นสาม
5วิ5วิ
พี่บิวแม่งเลย เฮีย มีน้อย
เหี้ยระเบิดใคร
เมื่อกี้ผมพังพี่ผมแรกโอ้
ไอ้ที่ดิวฆ่าผมไอ้ที่ดิวด้วย
กิจกรรมแรกมิกได้นะ มิกมันได้1 นาที7วิ
แหลกเฉย
7วิ
ตาย
ดีด้วยดีด้วย
น้อง นี่อะไรขึ้นมาได้น้อง
น้อง
มิกเป็นคนได้นะครับกิจกรรมแรกนะครับหลบระเบิดได้ประมาณ1นาที7วินะครับผมก็ได้รับเพชรทั้งหมด159เพชรนะครับตามที่ตกลงไว้